สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่สองคลิปแรกนะครับที่เราคุยกันนะครับผมกับทางคุณเอได้คุยกันในเรื่องของการค้นหานะครับเรื่องของ Soul Business หรือแก่นแท้ของธุรกิจของทุกท่านที่กำลังทำงานอยู่ผ่านกระบวนการสองกระบวนการด้วยกัน กระบวนการแรกนะครับในเรื่องของการตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วธุรกิจของเราเนี่ยคืออะไรกันแน่ทำให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของธุรกิจ ส่วนกระบวนการที่สองคือกระบวนการสะท้อนคิดนะครับโดยเฉพาะความคิดข้อมูลที่มาจากลูกค้าโดยตรงของเราประสบการณ์ที่เขาค้นพบจากการใช้สินค้าหรือบริการของเรานะครับหลังจากที่เรารู้ประสบการณ์นะครับจากลูกค้าของเราวันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างและคลี่ภาพให้ชัดเจนขึ้นโดยการที่จะนำประสบการณ์ของลูกค้าของเราครับมาพัฒนาเป็นแผนธุรกิจและใช้ในการออกแบบตัวธุรกิจของเราในเรื่องของสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ขึ้นอันนี้จากตัววันนี้นะครับถ้าเราดูแล้วก็คลี่ภาพออกมาอย่างชัดเจนจะเห็นว่าประสบประสบการณ์จากการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในการออกแบบสินค้าได้คุณเอมองภาพนี้ยังไงครับ
ครับ คือถามว่าทุกธุรกิจประสบการณ์ของลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญไหม
อืม
สำคัญอย่างที่คุยกันมาว่ามันจะสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจของเรา
อืม อืม
ถ้าเขามีประสบการณ์ที่ดีเขารู้จักเราแบบดีจดจำเราดีๆเขาก็จะบอกต่อเราดีๆมันก็เกิดเขาเรียกการวน
วนลูป
วนลูปของธุรกิจนะครับ
อืมทำไมทำไมถึงตอนนั้นผมจำได้ว่าคุณเอเคยบอกผมว่า to travel is to live เนี่ยฮะมันหมายความว่าไงครับ
มันผมผมมองอย่างนี้ว่าเวลาเราทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอ่ะถามว่าเราอยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่สถานที่ของเราหรือมาซื้อสินค้าเราไหม
อืมอืม
ทุกคนคาดหวังอย่างนั้นครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าทุกคนเป็นลูกค้าเราได้เพราะ
อืม
นักท่องเที่ยวทุกคนมีเขาเรียกว่าความคาดหวังที่เป็นจริตของการท่องเที่ยวเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม อืม
บางคนรักความสบาย
ครับ
บางคนรักแบบที่จะแบบว่าสมบุกสมบันนะนอนเต็นท์ได้บางคนไม่ได้ห้องน้ำฉันต้องดีห้องน้ำ
ครับ อืม ที่นอนต้องสบาย
ต้องสบาย
ครับ
อาหารต้องแบบ
อร่อย
อร่อยเลิศหรูจะไปโฮมสเตย์นี่คือคิดแล้วคิดอีกอย่างเงี้ย
ครับ
ไปนอนสองคืนนี้ทนทรมานทุกคืนนี่ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่แย่
แสดงว่าลูกค้าแต่ละประเภทจะมีจริตของตนไม่เหมือนกันแล้วเราต้องหาจริตของลูกค้าถูกไหมครับในกลุ่มที่ตอบสนองกับธุรกิจของเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับ คราวนี้ผมย้อนคำถามนิดนึงครับคุณเอว่าคำว่าประสบการณ์ของลูกค้าในแง่ของการที่เราเอ่อประสบการณ์การท่องเที่ยวของลูกค้านี่ครับ
ครับ ครับ
นะครับไอ้ตัวนี้มันบรรจุอะไรไว้มั่งก็คือนอกเหนือจากการที่เรารู้ว่าเราไปเจออะไรนะครับเราอาจจะไปเจอคือเราอาจจะได้ประสบการณ์จากการที่เราไปเจอสถานที่ใหม่ๆ
ครับ
คนใหม่ๆ
ครับ
นะสภาพแวดล้อมใหม่ๆแสดงว่าเราอาจจะสามารถหาประสบการณ์เหล่านี้ได้จากการที่เราใช้ชีวิตเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินนะครับการที่เราจะพักนะฮะหรือการที่เราจะนอนตรงไหนเป็นแบบไหนปุ๊บเนี่ยประสบการณ์เหล่านี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ
ใช่ ครับ
ผมคิดว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการวางแผนเนาะ
ครับ
คุณเอเคยบอกผมว่าแสดงว่าเราต้องมีการวางแผนในจุดเริ่มต้นเลย
ครับ
นะครับจุดเริ่มต้นนี้เป็นยังไงครับคุณเอ
คือ ลองลองมองภาพว่าการท่องเที่ยวเป็นเหมือน
ครับ
มีรู้ต้นทาง
ครับ
รู้ปลายทางคือจุดจุดเป้าหมายอะ
ครับ ครับ
เราต้องมองว่าเราอะเป็นจุดหมายของลูกค้า
อืม
และต้นทางคือลูกค้า
ครับ
เรารู้ไหมว่าต้นทางเราอะคนแบบไหนที่จะมาเที่ยวเรา
อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะว่า
แสดงว่าจริตของคนแบบไหนด้วยถูกไหมครับ
ใช่ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เราอาจจะไม่รู้
ครับ
จนกว่าเราจะรู้จักตัวเราเองว่า จริตของธุรกิจเราสถานที่ท่องเที่ยวเราเป็นแบบไหน เราเป็นโรงแรมห้าดาวเราเป็นโฮมสเตย์
เออ
เราเป็น
อืม
เขาเรียกว่าโฮสเทลหรือเปล่า
อืม
หนึ่งมันมีผลเลยครับว่าเขาจะเปิดโอกาสมาเป็นลูกค้าเราเนี่ย
เราจะอ่าฮะครับ อืม
ยังไงเพราะ จริตของเขาคือเรื่องความสะดวกสบายหนึ่งละการเดินทาง ยุงมีไหม
อืม
อาหาร น้ำสะอาดคือทุกอย่างคือถ้าเราถ้าเราเขาเรียกว่าธุรกิจเรารู้ว่าตัวเราพร้อม
อืม อืม
และเหมาะสมกับการทำอะไรอ่ะ สิ่งแวดล้อมรอบโรงแรม สิ่งแวดล้อมรอบที่พัก นั่งรถต่อรถยังไงทุกอย่างมันมีผลหมดเลยในการที่ จะไปเขาเรียกว่าไปแมทกับ กลุ่มลูกค้าที่จะมาหาเรา
สิ่งที่น่าสนใจที่ทางคุณเอบอกผมเมื่อกี้เนี่ยครับว่าจุด mark ตัวแรกนะครับถูจุดที่เราจะคิดครั้งแรกคือจุดเริ่มต้น
ใช่
จุดเริ่มต้นตัวนี้เนี่ยคือหมายความว่าตัวผู้ประกอบการเองต้องรู้ว่าเรานะครับกำลังจะเสิร์ฟให้ใคร
ใช่ครับ
ถูกไหมครับต้องรู้ว่าธุรกิจเรามีดีอะไรและมีความแตกต่างในเรื่องอะไรบ้างถูกไหมครับ
ครับ ใช่ ครับ
มันเหมือนกับการว่าเรากำลังต้องเอาความรู้สองชุดและความรู้คือสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เรามี
ครับ ครับ
กับคนลูกค้าคือสิ่งที่เขาอยากอยากได้แต่สิ่งที่เขาอยากเจอนะครับมาจับมา
ใช่ครับ ครับ ใช่
เจอกันนะมาใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับกระบวนการตรงนี้นะครับตัว
ครับ ครับ
mindset ตัวนี้คุณเอครั้งแรกที่เราสองคลิปแรกเราคุยกันเรื่องของ mindset และการค้นหาธุรกิจอันนี้น่าสนใจ
ครับ
หลังจากนั้นในคลิปที่สองนะครับเรามาคุยกันเรื่องของ mindset หรือจริตของลูกค้าที่เราจำเป็นต้องได้ข้อมูลกลับมา
ครับ
สิ่งสองสิ่งนี้คุณเอคิดว่ามีความสำคัญยังไงครับ
คือมันสำคัญครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวอ่ะ ลึกๆของคนที่ชอบเที่ยวชอบเดินทางอ่ะ ผมว่าเขาต้องการประสบการณ์
ครับ
ต้องการการเรียนรู้ชีวิตแบบใหม่คือเขาไม่ได้แค่ไปเปลี่ยนที่นอนอ่ะ
ครับ
ถูกไหมครับจากประโยคที่ว่าสมมติว่าการเดินทางคือการออกไปใช้ชีวิตอะครับ
ครับ
ในมิติของคำคำนี้อาจารย์มันสามารถเห็น segment ของกลุ่มลูกค้าได้เลยว่า คนที่เชื่อมีความเชื่อแบบนี้ ว่าการเดินทางคือการออกไปใช้ชีวิตอะ
อืม
ถ้าเขามาที่เราอะเขาได้ใช้ชีวิตอะไรใช่เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไร
เขาจะใช้ชีวิตแบบไหน ครับ
เขาจะออกไปบอกต่อคนอื่นว่าเฮ้ยไปที่นี่สิสิ่งที่ได้คืออะไร
อืม
กลุ่มคนโสด กลุ่มที่มีพ่อแม่เอ้ยพ่อแม่มีลูกเล็ก
ครับกับกลุ่มที่มีผู้สูงวัยพ่อแม่มากับเราด้วย
ใช่ ใช่
ครับ
สามกลุ่มนี้ ใน mindset เดียวกันว่าการเดินทางคือการออกไปใช้ชีวิตอะ หลักไมล์ที่กว่าจะเขาจะมา คาดหวังว่ามาถึงเราแล้วเขาจะเจออะไรอะ มองคนละมุมเลยนะครับคนโสดอาจจะแบบไม่ต้องห่วงมากฉันไปถึงที่ปุ๊บไปลุยเอาดาบหน้า
อืม ครับ
ไปแบบ ว้าวเอาดาบหน้าไม่ไม่ work ไม่เป็นไรไม่ไม่ซีเรียสมาก กลุ่มคนที่มีลูกเล็กคาดหวังว่ามาที่นี่แล้วลูกฉันจะได้เรียนรู้ธรรมชาติได้นู่นนี่นั่น แต่มาแล้วสถานที่ไม่ปลอดภัยปล่อยให้ลูกไปวิ่งไปไหนไม่ได้เลยกลัวตกน้ำกลัวนู่นนี่นั่น
อืม
นึกออกไหมครับ
อืมครับ
ความคาดหวังของคำว่าการเดินทาง
ใช้ชีวิต
มันไม่คนละมิติเลย
ครับ
สถานที่ดีมากทุกอย่างดีมากกลุ่มคนโสดอาจจะรู้สึกว่า ไม่เห็นได้ใช้ชีวิตอะไรเลยก็ได้ถูกไหมครับเนี่ยมันมีผลหมดเลยว่าถ้าเรา
อืม
รู้ว่าสถานที่ของเราเหมาะกับกลุ่มคนแบบนี้เหมาะกับกลุ่มพ่อแม่มีลูกเล็ก
อืม
ฉะนั้น ถ้าไปบอกกับคนโสดเขาอาจจะรู้สึกว่า ไม่ได้เรียนรู้อะไรแต่สำหรับเด็กคือโหโคตรสนุกอะมาที่เนี่ยชอบมาก
อืม
อาหารลูกก็ได้เรียนรู้การทำได้ปิ้งย่างอย่างเงี้ย แต่สมมุติว่าถ้าเกิดมากลุ่มที่มีพ่อแม่มาเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนแก่ต้องมาลำบากต้องมานั่งปิ้งกินอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะได้กินได้นอนเร็วๆไม่อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันมีความคาดหวังมาว่าเขาอยากเขาจะได้ใช้ชีวิตอะไรในสถานที่เนี้ยเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมีความคาดหวังซ่อนอยู่เสมอมันมีจริตของชีวิตเขาแหละมนุษย์ทุกคนมาด้วย
อืม อืม
ความเชื่อ
ครับ
และมีพื้นฐานของ comfort zone ที่ตัวเอง อยู่เขาเรียกว่า ใช้ชีวิตแล้วสบายอ่ะมันมันเหมือนว่า ผมว่าน้อยนะกลุ่มลูกค้าที่มาอยู่โฮมสเตย์แล้ว แบบ มาแบบที่เป็นแก้วเปล่าที่แบบมาเรียนรู้วิถีวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆอ่ะ
อืมอืม
มันมีแต่น้อยไม่ใช่กลุ่มใหญ่สุดท้ายมนุษย์จะติดกับตัวเองคือเอาความสะดวกสบายตัวเองมาตัดสิน เสมอมีกรอบการใช้ชีวิตตัวเองอ่ะมาอยู่ในพื้นที่เสมอ
อืม สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างนี้ครับทาง ท่านผู้การหลายท่านนะครับจากคำผมพูดที่คุณเอพูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ทางคุณเอได้สะท้อนออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งคือในเรื่องของ mindset นะครับจะเห็นว่าคำว่าจริตตัวนี้คือพื้นฐานของความคิดของคนของลูกค้าในแต่ละกลุ่ม ซึ่งจะมีความคิดหรือ mindset นะครับที่มีความแตกต่างกัน ส่วนที่สองที่ทางคุณเอพูดถึงหลังจากที่เรารู้เรื่องของ mindset เขาแล้วปุ๊บนี่นะครับเห็นว่าเราจะเริ่มเห็นความต้องการลึกๆของคนในแต่ละกลุ่ม ความต้องการของคนลึกๆในแต่ละกลุ่มจะเห็นไหมครับว่าความต้องการของเขาจะมาด้วยประสบการณ์ที่มีความแตกต่าง กันนะครับจากจุดตรงนี้จะเห็นว่าในส่วนที่เราได้ข้อมูลตรงนี้มาเราจะเห็นเรื่องของ mindset เขาที่มีความแตกต่างกันนะครับเรื่องของความต้องการหรือความ need นะครับซึ่งเป็นตัว need พื้นฐานที่แตกต่างกันธุรกิจเราต้องตอบโจทย์ตัวนี้ครับ ทำไมต้องตอบโจทย์ตัวนี้เพราะว่ามันธุรกิจเรากำลังสร้างประสบการณ์โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนะครับโดยการที่ออกแบบสินค้าที่ตอบโจทย์และสร้างประสบการณ์นี้ร่วมด้วยเนี่ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับทางลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราคงบอกต่อได้
ครับ
ขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นประสบการณ์ถ้าเกิดเป็นประสบการณ์เดิมเขาคงไม่มีอาการว้าวนะครับและการบอกต่ออาจจะยากขึ้น
ใช่ ครับ
แต่ไม่ไม่พูดถึงประสบการณ์ที่เลวร้ายนะครับซึ่งอันนั้นคือจดจำและอาจจะบอกต่อในเรื่องของการที่ไม่ต้องมาอีกแล้ว
ครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ จะเห็นว่าในจุดเริ่มต้นของที่เรามองต้นทางที่คุณเอพูดถึงเมื่อกี้เนี้ยนะครับมาสู่จุดหมายจุดปลายทางที่เรา mark ไว้
ครับ
นะครับที่คุณเอบอกมันคือตัว Soul Business
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับคุณเอครับ
เอ่อ ผมว่า Soul Business สำคัญสำหรับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
ครับ
ผมว่า สิ่งที่ได้ยินเสมอก็คือ ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่ เวลาเกิดการท่องเที่ยวชุมชนน่ะ จะมีคนที่ได้และคนที่ต้องเสีย
อืม มีผู้ได้และผู้เสีย
คือ ใช่ ตลาดน้ำ ที่บูม รถติดเกิดขึ้นแน่
อือหือ
คนที่แบบว่าฉันไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ฉันต้องได้รับผลกระทบแบบเนี้ย อันนี้คือคือคือตัวอย่างอันหนึ่งที่ที่จะเห็นได้ร้านอาหารที่คนแห่กันไปกินแต่อยู่ในซอยที่จอดรถยาก
เล็กๆครับ
ก็ต้องไปจอดทำให้คนในซอยเข้าออกลำบากอย่างเงี้ยผมว่าพวกนี้คือถามถามว่า มันมีผลกระทบกับธุรกิจไหมมี เราได้ลูกค้าแต่เราเสียเพื่อนบ้านเสียพันธมิตร
ครับ
การทำธุรกิจชุมชนผมว่า มันมีให้มันมีสองอย่างคือ ทำแล้วชุมชนมีความสุข นักท่องเที่ยวมีความสุข
อือหือ
หรือชุมชนทุกข์นักท่องเที่ยวมีความสุข
อ่าครับ
มันมันมัน ผมว่ามันถ้าเราใส่ใจกับมันนะเราต้องคิดถึงฟังเสียงสะท้อนรอบข้างด้วยว่าเฮ้ยมันโอเคไหม
อืม
เฮ้ยมันเริ่มไม่โอเคเราอาจต้อง ต้องมีการบริหารจัดการอีกแบบหนึ่งที่ให้ทุกคนวินให้มากที่สุดให้ได้
อืม
ทำ คือ ผมผมรู้สึกว่า Soul Business มันสำคัญตรงที่ คุณจะขายจิตวิญญาณหรือขายวิญญาณของชุมชน
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณขายจิตวิญญาณนะคุณจะไม่แคร์สังคมนะครับคุณจะไม่แคร์ชุมชน คุณจะรู้สึกว่า ขอให้ฉันได้ตังค์อ่ะ ขอความมั่งคั่งมั่งมีในตัวเงิน
อืม
แต่ จิตวิญญาณของชุมชนอ่ะ มันเสียมันเกิดคอนฟ
อืม
lict มันเกิดผลกระทบแบบเนี้ย
อืม สิ่งที่น่าสนใจจากที่คำตอบที่ทางคุณเอบอกเรามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับสิ่งนี้สิ่งที่จำเป็นจะเห็นไหมครับว่า Soul Business เนี่ยนะครับมันไม่ได้มองแค่ตัวว่าธุรกิจเรากำลังมีอะไรหรือทำอะไรจิตวิญญาณของเราคืออะไร สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงชุมชนปุ๊บเนี่ยนะครับ Soul Business ที่ดีนะครับไม่ได้มองแค่ตนเองแต่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมองคนอื่นด้วยนะครับมองสิ่งแวดล้อมของธุรกิจด้วยนะครับธุรกิจเราดีสิ่งแวดล้อมเราดีชุมชนเราดีนั่นคือสิ่งที่นอกเหนือขึ้น
ใช่
ใหญ่ขึ้นกว่าสิ่งที่เราเคยคิดเพราะฉะนั้นคำว่า Soul Business ไม่ใช่มองแค่ตัวธุรกิจละแต่มองระบบนิเวศที่เอื้อต่อธุรกิจที่ทำให้ให้เป็นธุรกิจที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ เมื่อเราปักหมุดต้นทางคือในเรื่องของคนนะครับคนที่จะมาท่องเที่ยวขณะที่เราปักหมุดปลายทางว่าธุรกิจที่เรากำลังจะทำตอบสนองได้ไหมทั้งในแง่ของในแง่ของธุรกิจของตนเองและตอบสนองในแง่ของชุมชนนะผาสุกร่วมกันได้หรือไม่นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เป็นตัวชักนำว่านะครับว่าคนที่เข้ามาในส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพื้นที่ของเรานะครับสินค้าของเรานะครับ
ใช่
เราหวังว่าถ้าเกิดเขาฟินนะฮะนะฮะเขาดีนะฮะเขาเขามีประสบการณ์ที่ดีเขาคงจะไปบอกต่อนะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดเป็นต้นแบบที่ไม่ดีนะครับไม่บอกต่อไม่ได้นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่เป็น fail นะครับมันก็อาจจะเป็นต้นแบบอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรากางหมุดแบบนี้แล้วเกิดการคลี่ภาพนะครับชีวิตนะครับการท่องเที่ยวคือการเดินเดินทางออกไปใช้ชีวิตนะครับจะเห็นว่าประสบการณ์เป็นตัวเชื่อมระหว่างคนใช้ชีวิตคือลูกค้า คนตอบสนองกับการใช้ชีวิตคือธุรกิจ ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องออกแบบประสบการณ์ที่ตรงกับจริตของคนนะครับตรงจริตของลูกค้า ปรับ mindset ของธุรกิจให้ตรงกับ mindset ของลูกค้า ปรับความต้องการของลูกค้าให้ตรงกับวิถีของการทำธุรกิจ นี่คือ keyword ที่สำคัญนะครับที่พวกเราทุกคนจำเป็นต้องใช้ในการออกแบบธุรกิจเพื่อให้ธุรกิจเกิดความสำเร็จ ธุรกิจจะเกิดความสำเร็จได้ไม่เฉพาะแค่ตัวธุรกิจเท่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้าเรามีการแคร์สังคม แคร์ชุมชน ธุรกิจที่ดีชุมชนต้องดีด้วยนะครับ
ครับ อย่าอย่าผมเสริมว่าอย่าให้หมุดปลายทางคือที่ธุรกิจของเราครับ แต่ให้ขยับหมุดปลายทางให้มันไปถึงชุมชน ไปถึงสิ่งแวดล้อมให้ได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายมันมีผลกระทบมันจะเป็นลูปวงกลมที่วนมาอยู่ดีครับ
ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าการจัดการที่เรากำลังพูดถึงปุ๊บเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ ใช่ไหมครับคุณเอครับ
ใช่ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ